วันนี้เราก็จะมารีวิววัตถุโบราณนะครับระดับเทพที่เป็นวัตถุโบราณ collab นะครับอย่างเจ้าอัญมณีศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งตัวเนี้ยความสามารถก็คือจะเป็นการเพิ่ม defense นะครับอันนี้ที่เลเวล20นะครับแล้วก็ที่ 1 ดาวนะ 42.8% ต่อพรรคพวก 1 ตัว หมายความว่าเราใส่ 3 ตัว ก็จะได้ประมาณ 120 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีก 15%นะครับถ้าเกิดติดตั้งพรรคพวก collab อย่างเจ้ารีเกตนะครับแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ unique นะครับตามสไตล์ของตัวอุปกรณ์ collab ทั้งหมด ที่สำคัญนะครับที่ 3 ดาว 8 ดาวจะไม่มีการวิวัฒนาการนะครับของวัตถุโบราณ ก็จะมีตู้ collab ให้นะครับ ซึ่งการันตี 2,000 โลนะครับเป็นชิ้นแรกเนี่ยถ้าเกิดเทียบเป็นมรดกโบราณนะครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 6 ล้านนะครับ แต่เราสามารถรับได้ง่ายๆนะครับที่ร้านของ Dungeon Collab Senonia เนี่ยก็คือซื้อด้วยราคา 120,000 C Coin นะครับ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่มระดับความยากของ Devil Dom ไปแล้วอีก 200 ชั้นนะครับ ก็คือระดับปกติมันจะมีทั้งหมด 12 บทแล้วก็ 300 ด่านกับตัวระดับยากนะครับ ก็คือเพิ่มมาอีก 4 บทกับ 200 ด่านรวมทั้งสิ้นตอนนี้นะครับ ก็มี 500 ด่าน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการฟาร์มปกตินะครับ ซึ่งเซต skill ในการฟาร์มก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ normal เลย ก็คือเป็นเซตของหม้ออนันต์นะครับ พวกพายุหิมะนะครับ แล้วก็เนี่ยสารศักดิ์สิทธิ์เยือกแข็ง พวกหลุมดำนะครับ หรือว่าค้อนหมุนก็ได้พวก skill ที่มีจำนวนฮิตเยอะๆนะครับ อุกาบาตธาตุดิน แล้วก็ไฮด้า ส่วนพรรคพวกไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันจะแถมเป็นรีเกตมาให้นะ ส่วนวัตถุโบราณเนี่ยผมขอแก้นิดนึงนะครับคราวก่อนเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวมีดสั้นเพลิงเนี่ยจะต้องใช้มีดสั้นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยิงจะต้องใช้ปืนนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่แล้วก็จะมีแค่ตัว ลดต้านทานนะครับ เพิ่มโจมตี แล้วก็เพิ่มความต่อเนื่องของธาตุน้ำนะครับ ซึ่งเป็นพวกพายุหิมะ แล้วก็เพิ่มพลังธาตุไฟนะครับ ซึ่ง skill หลักๆก็จะมีธาตุไฟด้วยนะครับ อย่าง Meteor แล้วก็ Hydra แล้วก็จะมีเพิ่มความเร็วในการเดินนะครับนอกจากนั้นก็คือต้องใส่อุปกรณ์เพิ่มอัตรา drop นะครับ จะสามารถฟาร์มได้จำนวนมากขึ้นนะ สำหรับ Devil Dom ระดับยากนะครับ ก็เนี่ยพอหลังจากพ้น 500 ก็จะเป็นการฟาร์มตามปกตินะครับ โดยในแต่ละชั้นตอนที่เราเคลียร์ก่อนหน้านี้มันก็จะได้อยู่ที่ 200 เพชร แล้วก็ 200 C coin นะครับ ต่อการผ่าน1ชั้นนะ แต่การฟาร์มปกติก็จะได้ประมาณนี้แหละคราวก่อนที่ผมคำนวณก็จะได้ประมาณ 2,000 เพชรนะครับ ต่อ 30 นาที แล้วก็ประมาณ 6,000 7,000 C coin นะครับราวๆนี้ แต่ว่ารอบนี้ที่เป็นรอบยากนะครับ ถ้าเกิดฟาร์มหลังจาก 500 แล้วเนี่ย มันจะมีแถมตัวที่เป็นหินมิติให้นะครับ ก็จะสุ่มธาตุกันไปนะครับ ทั้งหมดประมาณ 5 ธาตุ เนี่ยต่อ1นาทีก็ประมาณ 1,200 1,300 ตัวนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ไม่ต้องดองกุญแจแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะสุดแค่ระดับยากที่เหลือก็เป็นการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเพชรรายวัน เก็บ C coin รายวันนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บพวก mission พวกนี้นะครับ ก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก ส่วนในร้านค้านะครับ เมื่อแลกตัวที่เป็น skill พรรคพวกแล้วก็วัตถุโบราณ collab ครบหมดแล้วเนี่ยผมก็ จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้เท่าไหร่แล้วเพราะอุปกรณ์ soul เนี่ยเนื่องจากมันเป็นสุ่มนะครับไม่ใช่แบบเลือก ซึ่งสุดท้ายแล้วว่าถ้าเกิดเราเอาพวกเนี้ยไปแค่ทำเป็นรูปลักษณ์ภายนอกอะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแหละ ต่อให้ความสามารถพวกนี้นะครับมันจะสุ่มได้ถึงระดับเลเวล100สีม่วงสีทองสีแดงก็ตาม แต่ว่านั่นแหละผมว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะแลกแล้วณเวลานี้นะครับเพราะว่า 30,000 C 35,000 C coin เนี่ยถ้าเกิดฟาร์มรายวันได้แค่นี้มันก็ไม่น่าได้เท่าไหร่ ก็ตอนแรกผมบอกว่าตัวที่เป็นตั๋วฟรีไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าพอมันนึกดูนะครับอย่างตั๋วฟรีของวัตถุโบราณเนี่ยจะสำคัญนะเพราะว่าตัวที่เป็นมรดกโบราณเนี่ยมันได้ต่อวันจำกัดนะครับหรือว่าจะไปพวกตั๋วฟรีพรรคพวกตั๋วฟรี skill ตั๋วฟรีคลาสก็ได้นะแต่ว่าอาหารก็ยังไม่แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามารีวิววัตถุโบราณตัวนี้กันดีกว่านะครับก็ตามที่บอกนะถ้าใส่พรรคพวก3คนก็จะได้เพิ่ม defense อีกประมาณ 120 130% ราวๆนี้นะครับซึ่งไอ้ defense ตัวนี้มันเป็นการเพิ่ม defense แบบ final นะ ก็คือมันจะเป็นคนละแบบกับ defense ที่ได้จากอุปกรณ์ soul นะครับอุปกรณ์ soul เนี่ยมันจะเพิ่มเนี่ย167%ตัวเนี้ยมันเพิ่มเข้าไปจากค่าพื้นฐานนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่าง defense ตอนนี้ผมอยู่ที่ defense ตอนนี้ตั้งต้นอยู่ที่ 232.3A นะครับ ซึ่งค่านี้มันจะถูกคำนวณกับตัวพรรคพวกเราเช่นกันนะครับมันจะถูกถ่ายโอนไปที่พรรคพวกก็คือ defense พรรคพวกก็จะอิงตามของเรานะครับ 234.9A ทีนี้ผมจะทำการใส่วัตถุโบราณตัวนี้เข้าไปแทนที่นะครับ พอใส่ปุ๊บนะครับตอนนี้ค่าเห็นไหมค่า defense เพิ่มขึ้นประมาณ2เท่าก็คือ 120 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือมันไปคูณไปค่าสุดท้ายครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับต่างกับอุปกรณ์ soul แบบคนละชั้นกันเลยก็คือเนี่ยจาก200กว่านะครับเป็น500กว่าแล้ว พรรคพวกก็ได้อานิสงส์เช่นกันนะครับเพิ่มขึ้นไปหนาขึ้นแบบ2เท่าครึ่ง แล้วก็เนื่องจากเอฟเฟกจะเพิ่มอีก 15% ถ้าใส่ regauge นะครับผมจะลองใส่ regauge เข้าไปดูนะเมื่อกี้530ใช่ไหมครับ พอใส่ regauge เข้าไปปุ๊บ ตอนนี้กลายเป็น Defense 610.5A บอกเลยว่าหนาจัดๆนะ สถานที่ที่เราจะทดสอบ Defense นะครับก็จะเป็นมาหมดข้างซึ่งตัวเนี้ยมันเราจะผ่านชั้นได้ก็คือเราต้องมี Defense สูงนะครับไม่ใช่แค่พลังโจมตีเท่านั้นนะครับ ในปกติผมจะตีได้แค่ประมาณ260กว่าๆนะเราก็จะเดินมาตีตายก่อนช่วงประมาณ260แต่พอเราหนาขึ้นนะครับ เราก็จะยืนได้นานขึ้นนะ รวมถึงพรรคพวกเราด้วยนะครับ เห็นไหมยืนได้นานขึ้นถึงแม้จะนิดเดียวก็ตามนะครับ อีกที่หนึ่งที่เราจะทดสอบกันนะครับก็จะเป็นบอสนะบอสแผนที่รอยแยกเนี่ยซึ่งปกติพวกนี้มันจะทำ damage ให้เราได้ค่อนข้างเยอะนะครับเรามาดูกันนะ อันนี้คือยืนชนบอสเลยนะครับ ให้บอสอัด damage ใส่รัวๆนะครับ ก็คือยืนได้สบายๆเลยอ่ะ เห็นไหม damage ไม่เข้าเลยทั้งตัวเราแล้วก็พรรคพวกนะครับ พอเรายืนทน damage ได้เราก็สามารถตีบอสได้จนจบเลยนะ เพราะฉะนั้นในแง่ของการเสริมความอึดเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุโบราณที่ดีมากๆนะ เนี่ยบอสตีไม่เข้าสักนิดเลยนะครับ เลือดแทบไม่ลด ก็ถือว่าเป็นวัตถุโบราณที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับ เสริมความอึดแล้วก็เนี่ยใส่เข้าไปมัน1จาก6ช่องอ่ะก็ถือว่าไม่ค่อยเปลืองที่ เพราะว่าวัตถุโบราณปัจจุบันอ่ะมันไม่ค่อยมีอันที่มาใช้งานได้ดีๆมากเท่าไหร่นะ ก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่อเพิ่มความอึดอ่ะ ส่วนจะใส่เจ้ารีเกตเข้าไปเพื่อเพิ่ม defense อีกนิดหน่อยหรือไม่ก็แล้วแต่นะ แต่ผมคิดว่าอาจจะใส่ตัวที่เป็น damage เข้าไปน่าจะดีกว่า ซึ่งนอกจากจะเสริมความแข็งแกร่งในส่วนของการป้องกัน ตอนสู้กับมาหมดข้างแล้วก็บอสรอยมิติแล้วเนี่ยในบอส stage เองก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปถึงด่านที่ศัตรูระดับบอสเนี่ยมันตีเราแรงมากๆนะ เนี่ยจริงๆบางที damage เราไม่ได้ขาดอะแต่ว่าเราโดนบอสตีตายนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เห็นไหมบอสตีเราไม่เข้าเลยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุโบราณระดับเทพนะครับที่เป็นตัว collab นะที่ดีมากๆนะครับ ก็คิดว่าไม่ได้จำเป็นต้องกดตู้หรอกคือเอามาแค่อันเดียวก็พอแล้วแค่1ดาวนะครับ แล้วก็ up level พอสมควรก็ได้ ก็สามารถช่วยได้เยอะนะครับในแง่ของการป้องกันสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ